ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่17มิถุนายน67ลาวพัฒนาออก291 209ครับเลขล่างก็ออก12เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาการหลุดนะพี่น้อง ครับจับคู่หลุดตาว่าเลขวิ่งนะครับ ครับเมื่อวันจันทร์ที่17มิถุนายน2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8พี่น้อง8บอมาเลยมิดมาเก่านะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุด นะครับ93 94 95นะครับ แต่ว่าเลขวิ่งก็ถือว่าเข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตามต่ออีกนะครับกับเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ชัดบ่พี่น้อง วันพุธ ที่19ครับพุธที่19พี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด4 กับ 5พี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นพี่น้อง 3 4 5นะพี่น้องเด้อ3 4 5 0 1 2ชุดวิน3 4 5 0 1 2พี่น้อง ครับจับคู่ โอ้ลืม เพิ่นเน้นที่4ได้อพี่น้องเด้อลืม ครับ40นะครับ ครับ40 41 42นะครับ50 51 52นะครับ ครับเน้น3หางพี่น้อง ครับกันเบิ้ล4455นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567เนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูด4กับ5เน้นที่4นะครับ ชุดวิ่งก็มี3 4 5 0 1 2นะพี่น้องเด้อจับคู่ก็มี40 41 42 50 51 52ครับหลัก3เพิ่นบ่เอานะครับ จับเบิดก็จะ9ชุด9หางก็30 31 32ไปประมาณนี้แหละนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตก ปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม